สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับ Suzuki กันบ้างครับ ตัวนี้เป็น suzuki caribian ครับ รายละเอียดไปดูในคลิปกันเลยครับ
ค่ะรถคันนี้นะคะเป็นcaribian สีแดงค่ะ ปีก็จะอยู่ที่ปี 1993 นะคะ แล้วก็เครื่องเกียร์ดี โฟใช้งานปกติค่ะ แอร์เย็น ฟรีล็อก ภาษีแล้วก็เอกสารครบนะคะ ตอนนี้รถอยู่ที่ปราณบุรีค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์ท้ายคลิป ได้เลยจ้า
มาดูความคิดเห็นกับทางช่องครับ คันนี้เป็นสีแดงค่อนข้างสวยครับ ล้อแม็กสีขาวตัดกับสีแดงได้ดีครับ และก็มีซุ้มล้อใส่มาพร้อมครับ กันน้ำกระเด็นสาดหรือโคลนได้เลยครับ และมีถังน้ำมันสำรองอยู่ท้ายรถด้วยครับ เดินทางไกลสบายเลยสำหรับน้ำมันหมดครับ ดูจากทรงแล้วครับ คันนี้สีเดิมๆเลยครับ เหมือนสีออกจะซีดออกหน่อยครับ แต่ว่าเหมือนกับไม่เคยทำสีมาก่อน ยังไงเพื่อนๆก็ไปเช็คไปเคาะดูนะครับ หรือขอวิดีโอคอลดูรถกับทางเจ้าของก่อนก็ได้ครับ จะได้รู้สภาพก่อนที่จะไปดูรถตัวจริงกันครับ จากข้างหน้าที่เห็นไฟกลมตัวนี้จะสวยงามมากครับ เป็นคลาสสิกดีสำหรับรุ่นนี้ ข้างบนจะมีแหลกหลังคาอยู่ครับ ใช้งานได้จริง อันนี้ก็เจ้าของน่าจะโหนโชว์ครับ เบาะคนขับยังสะอาดสะอ้านอยู่ครับ เป็นเบาะหนังสีดำพวงมาลัยก็ใช้ได้ครับ คอนโซลก็ยังสวยงามอยู่ครับ อันนี้เบาะด้านทางซ้ายนะครับ ก็ยังเป็นทรงเบาะสีดำนะครับ ส่วนขาดไม่ขาดก็ไปดูที่ตัวรถกันดูครับ อันนี้ด้านหลังครับ ขนของได้เยอะครับสำหรับรุ่นนี้ สามารถขนของไปแคมปิ้งกันสบายเลยครับ กว้างแบบนี้ อันนี้เป็นเบาะแถว2ครับ เป็นโซนตู้ปลาด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ยังสวยอยู่ครับ ก็ยังไม่ขาดไม่ยุ่ยนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเดิมของ Suzuki เลยครับไม่มีการแต่งอะไรมากนะครับ เดิมๆ อย่างนี้เปลี่ยนอะไหล่ง่ายครับ ตัวเครื่องจะสั่นหรือจะกระตุกยังไงครับ ก็ไปลองขับจะดีที่สุดครับ รถคันนี้อยู่ที่ปราณบุรีครับ ประจวบคีรีขันธ์ ส่วนเบอร์โทรก็ในคลิปเลยครับ เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 109,000 บาทครับ คันนี้เป็น 4 wheel ครับ และเป็นเกียร์ธรรมดาครับ พร้อมลุยได้เลยสำหรับสายออฟโรด รถคันนี้ทางช่องให้อยู่ที่ 4 ดาวครับ เพื่อนๆคิดว่าจะให้กี่ดาวก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับ ผมจะบอกทุกครั้งนะครับ ไม่ควรที่จะโอนเงินก่อนทุกกรณีนะครับ ถ้าไม่เห็นรถ ให้ไป test ให้ไปทดลองขับ ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูระบบต่างๆให้ครบนะครับ พึงพอใจแล้วค่อยโอนเงินครับ ก่อนจากกันก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ